หลายคนสอบถามเข้ามานะครับว่าการติดตั้ง RFID Tag นั้นดียังไง สะดวกขึ้นมากน้อยขนาดไหน วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยกันครับ ทำไมต้องติดตั้งใช้งาน RFID Tag ตอบเลยนะครับว่าจะยิ่งทำให้การระบุตัวตนแม่นยำเพิ่มขึ้น รวดเร็วกว่าเดิม ป้องกันปัญหาได้ เช่น หากมีผู้ใช้ทะเบียนปลอม ก็จะมีการบันทึกเป็นหลักฐานข้อมูล หากมีความเสียหายของทะเบียน ก็จะมีบันทึกระบุตัวตนไม่คลาดเคลื่อน หากมีการสูญหายของทะเบียนในระหว่างการเดินทาง ก็จะมีบันทึกระบุตัวตนได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับ และในตอนนี้เราเปิดจุดบริการเพิ่มขึ้นในบริเวณด่านธัญบุรี สามารถเข้ามาสมัครและติดตั้ง RFID Tag ในจุดนี้ได้เลยครับ